สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey นะคะ วันนี้จะมา Unbox เจ้าตัวนี้เลย มันคือเครื่องปั๊มนมของ Ardo รุ่นใหม่ นี่มันคือชื่อเรียกว่า Ardo Alyssa Double ค่ะ นี่ได้มาเชื่อว่าน่าจะเป็นคนแรกๆที่จะได้ใช้เครื่องนี้ ย้อนความไปก่อนเลยค่ะ ตอนท้องสตองท้องแรกฟ่อนก็ใช้ของ Ardo แต่จะเป็น Ardo รุ่นแรก แล้วพอท้องเนี้ยเจ้าเครื่องเนี้ยมันออกมาใหม่ ก็เลยต้องจัดซะหน่อย เพราะว่ามันมีแบตในตัวแล้ว <laughs> แล้วมันก็แบบไฮโซมาก มันเป็นเครื่องรุ่นแรกของโลกที่มีโหมด power pumping คือจริงๆ ถ้าใครเป็นคุณแม่สายปั๊มจะรู้ว่าเวลาน้ำนมหดหรือว่าอะไรเงี้ย เราจะทำการ PP หรือเรียกว่า power pumping มันจะเป็นการปั๊มแบบปั๊มแล้วหยุด ปั๊มแล้วหยุด ปั๊มแล้วหยุด เป็นการบอกร่างกาย หลอกร่างกายของเราว่าต้องการน้ำนมเยอะๆนะ เราก็จะทำให้ร่างกายของเราผลิตน้ำนมออกมาเยอะ วิธีการทำ power pumping ก็เนี่ยค่ะ ปั๊ม 20 หยุด 10 ปั๊ม 10 หยุด 10 แล้วก็ปั๊มอีก 10 ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้าเครื่องปั๊มนมของใครไม่มีโหมด power pumping ก็ทำเองก็ได้นะคะ มาเข้าที่เจ้าอันนี้ดีกว่า เครื่องใหม่รุ่นใหม่เพิ่งออกเพิ่งมาถึงไทยตอนเดือนมีนา65แล้วฟ่อนจะคลอดเมษา เปิดมาแล้ว โอ้ ตึงสองชิ้นแรกคือที่วางนะคะ ที่วางขวดพวกนี้ โอ้ยขวดน่ารัก ขวดแบบใหม่ ขวดมันจะวางแบบนี้นะคะ อย่างนี้ เป็นที่วางขวด แล้วก็มีกรวยปั๊มมาให้อ้อแล้วก็มีอุปกรณ์ขวดปั๊มสองข้างนะคะ น่าจะเหมือนกันทั้งสองอัน ซ้ายขวา มีคู่มือนะคะ คู่มือของเจ้าเครื่องนี้ เป็นภาษาต่างๆมากมาย ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี เนเธอร์แลนด์ blah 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 แต่ไม่มีภาษาไทย <laughs> ไม่เป็นไร คิดว่าน่าจะใช้ได้ง่าย แล้วก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานแบบง่ายๆ ที่เป็นภาพให้เราเห็นชัดนะคะ และในกล่องนะคะ ก็จะมีสายชาร์จ USB Type C แล้วก็อะแดปเตอร์มาให้ แล้วก็นี่เลย โอ้ชดอนถ้าใครดูหรือเคยใช้ Ardo จะรู้ว่าเครื่องเก่าจะใหญ่และค่อนข้างโบราณนิดนึง เป็นการใช้งานแบบ simple ให้เปรียบเทียบก็เหมือนแบบเหมือนเปิดพัดลมอะกดปรับเอง manual นิดๆ ไม่ค่อยมีโหมดอะไรให้เล่น แต่นี่คือแบบโอ้มีบันทึกด้วยว่าเราชอบความแรงระดับไหนอ่ะมี cycle กับ vacuum มีแบตมีอะไร แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูนะคะ รูไว้เสียบชาร์จ มันเปิดได้เลยไหมอ่ะ คือไม่ได้ชาร์จ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กกันเลยค่ะ อยากรู้เหมือนกัน แต่ยังบอกไม่ได้ว่าปั๊มยังไง แต่ค่อนข้างเชื่อมั่นใน Ardo มากว่า Ardo อ่ะเป็นเครื่องปั๊มนมที่นุ่ม นมไหลดี ไม่เจ็บ และที่สำคัญสำหรับคุณแม่ทุกคนหัวนมเราจะไม่เปลี่ยนรูปค่ะ จะไม่ค่อยบาดเจ็บ ก็เชื่อว่ารุ่นนี้ก็น่าจะยังคงความนุ่มเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ขอลองชาร์จก่อนนะ สรุปเมื่อกี้แม่ฟ่อนไม่ได้กดค้างค่ะ เพราะว่าในนี้มันบอกว่าถ่านมันเต็มอ่ะ แล้วพอมาดู Quick Guide เนี่ยเขาก็บอกว่ามันต้องกดค้างนิดนึงอ่ะเราจะมาลองกดค้างวิ เสียงเบามาก ได้ยินไหม แล้วก็มีเวลาแล้วค่ะ รุ่นเก่าไม่มีเวลานะคะ นี่ก็จะเป็นเวลาที่เราเริ่มปั๊ม อันนี้ก็ไซเคิลนี่คือความถี่ของรอบ ดูดทีๆ อันนี้แวคคัมคือความแรง <laughs> นี่แรงสุด 1 2 3 4 5 6 7 8 ระดับค่ะ จำได้ว่าแต่ก่อนเนี่ย ตอนรุ่นเก่าใช้ประมาณ 3-4 ระดับเอง นมก็ออกดีอะไรดี อันนี้นะคะ พอปั๊มเสร็จเขาก็บอกว่าถ้าปั๊มเสร็จแล้วจะกดบันทึกก็ได้ ถ้ากดบันทึกก็คือมันก็จะจำไว้ว่าเราอะชอบความแรงประมาณนี้ ไซเคิลประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นโหมด ตรงเนี้ยเป็นดูดยาว ปั๊มยาวดูดยาวหรือดูดทีๆชึบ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  เนี่ยเสียงเนี่ยรู้เลย อ๋อ แล้วก็ power pumping นี่คือโหมด power pumping ที่มันจะต้องมานับกันใหม่ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ อย่างเงี้ยมันก็จะนับถอยหลัง 20 นาที แล้วมันก็จะหยุดไป 10 นาทีอัตโนมัติ แล้วมันก็จะปั๊มอีก 10 นาที แล้วก็หยุดไป 10 นาที ก็คือไม่ต้องคอยจับเวลา แม่ๆก็จึบแล้วก็ปั๊มไปได้เลย แล้วเหมือนในไกด์เนี่ยบอกด้วยว่าสามารถมี My Ardo App ด้วยอะค่ะ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะลองไปเข้าแอปดู เข้าเลยดีกว่า อ๋อ สแกนแล้วก็จะเจอ Ardo Thailand ค่ะ เขาก็จะคอยแนะนำต่างๆ บลาบลาบลา ของร้านนมแม่นั่นเอง ถ้าสแกนตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าจะลงทะเบียนไง เดี๋ยวไวฟอนไปถามโค้ชของฟอนก่อน แต่ก็เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ในถุงเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู1ถุง ตอนนี้อยากใช้มากเลย 36 สัปดาห์ อีกแค่ 2 สัปดาห์จะได้ใช้แล้ว ที่แรกอ่ะ หยิบเครื่องเก่ามาปัดกวาดทำความสะอาด โอ้ มีสแปร์วาล์วมาให้ด้วยนะคะ สายอันเนี้ยก็เป็นสายเดี่ยวเนาะ ทำอันนี้ก็จะเป็นสายเดี่ยวงี้ อันนี้คือถ้าสมมติจะปั๊มข้างเดียวใช่ไหมเราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ ปิดรูตรงนี้1อัน แต่ถ้าจะปั๊ม2ข้างพร้อมกันก็เปิดรูตรงนี้ แล้วก็เอาสายตรงนี้ค่ะ จากอีกอันนึงมาใส่ตรงนี้ แต่ถ้าจะปั๊มข้างเดียวก็อันเดียวจบ อย่างนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะใส่กับตรงนี้ ตัวสายไม่ต้องล้างทำความสะอาดนะคะ แต่พวกนี้ต้องล้าง ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วอ๋อเหมือนเดิมเลย ถ้าใครเคยใช้ Ardo อยู่แล้ว เหมือนเดิม แล้วก็มีวาล์วปากเป็ด เขามีสเปรย์มาให้ด้วยนะ แล้วก็ขวดน่ารัก <laughs> เป็นขวด Made with Love จุได้ 5 ออนหรือประมาณ 150 ml นะคะ นี่ กรวยที่มากับอันนี้เป็น 26 และอันนี้ก็เป็น 22 ก็คืออย่างฟ่อนค่อนข้างชัวร์ฟ่อนน่าจะต้องเป็น 22 แล้วก็ชืบเข้าไปเลย ถ้าจะปั๊มข้างเดียวนะคะฟ่อนแนะนำสำหรับช่วงเพิ่งคลอดใหม่ๆ น้ำนมเราจะยังไม่ได้เยอะ เราปั๊มทีละข้างแล้วเราเน้นเข้าเต้า เข้าเต้าข้างนี้ และอีกข้างหนึ่งปั๊มไปด้วย เพราะธรรมชาติของมนุษย์แม่ทุกคนนะคะ พอนมไหลข้างหนึ่งอ่ะ มันจะไหลอัตโนมัติอีกข้างหนึ่งด้วย มันจะได้ไม่ไหลเปล่า มันก็จะเข้ามาในลูกก็ดูดไป แล้วพออีกรอบนึง 3 ชั่วโมงผ่านไปก็มาปั๊มข้างนี้ เอาลูกเข้าเต้าข้างนี้ ประมาณนี้สลับกันไป ช่วงแรกๆอ่ะเรามักจะใช้แค่อันเดียวก่อน แล้วพอช่วงหลังๆลูกเริ่มนอนยาวหรืออะไรเราปั๊มคู่แล้วก็แบบอดหลับอดนอน <laughs> ทุกๆ3ชั่วโมงตื่นมาปั๊มนมนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่ไง แล้วก็ตึ้ง พอเราปั๊มนมเสร็จใช่ไหมคะ สมมติปั๊มเสร็จแล้วได้กี่ออนก็แล้วแต่ เราก็แกะออกมา แล้วก็ปิดฝา ซึมเข้าตู้เย็น เนี่ยค่ะก็จะเป็นของที่อยู่ในเครื่องปั๊มนม Ardo รุ่นใหม่ รุ่นที่มี power pumping รุ่นแรกของ Ardo รุ่นแรกของโลก แล้วก็ Ardo มีนาฬิกาจับเวลาให้แล้ว ไม่ต้องจับเองแล้วค่ะ ปกติแบบคุณหมอจะสั่งให้จับเวลาสักปั๊ม 15 นาที หรือปั๊ม 5 นาทีแล้วหยุดอะไรเงี้ย คือแล้วแต่ไม่ต้องแบบดูนาฬิกาแล้ว เราก็ดูตัวเลขที่ขึ้นได้เลย แล้วก็ไม่ต้องพกที่ชาร์จถ่านแยกแล้ว เพราะว่ามีถ่านในตัว อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ Ardo นะคะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าแม่ฟ่อนก็จะมีโค้ชนมแม่จากร้านนมแม่เนาะ โค้ชของแม่ฟ่อนก็คือพี่ก้อย ก็พี่ก้อยก็จะคอยให้คำปรึกษาตลอดทุกวันนี้ก็คุยกันอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็ถ้าร้านนมแม่เนี่ยเขาก็จะมีส่งพวกแบบบันทึกต่างๆมาให้อย่างเงี้ย เป็นบันทึกการปั๊มนมลูก ซึ่งอันเนี้ยคือดีมากเลยนะคะ มันจะเป็นแบบ simple มากเลยว่าเวลาไหนบ้าง วันที่เท่าไหร่ วงกลมเนี่ยจะเป็นเข้าเต้า สมมุติตอนเที่ยงคืน วันที่ 1 วงกลมเข้าเต้าข้างซ้าย แล้วก็กากบาทที่เข้าเต้าข้างซ้าย เราปั๊มข้างขวาได้กี่ออน เราก็จด แล้วก็เว้นเว้นเว้นอย่างฟ่อนเนี่ย อันเดิมฟ่อนจะเป็นทุกๆ 3 ชั่วโมง เที่ยงคืน 12 3 6 9 12 3 6 9 12 3 6 9 วนไปเรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ ทุกๆ 3 ชั่วโมงเราก็จะเว้นเว้นเว้น แล้วพอเสร็จรวมใน 1 วันเราได้กี่ออน แล้วก็ลูกปัสสาวะกับอุจจาระและน้ำหนักเท่าไหร่อันเนี้ยแล้วแต่ความซีเรียส ตอนฟ่อนทำ น้องสตรองตอนลูกคนแรกฟ่อนไม่ได้บันทึกนี้เพราะว่าใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็จะนับปัสสาวะกับอุจจาระยากหน่อยแต่เนี้ยจำได้เลยว่ามันจะทำให้เห็นเลยว่าช่วงแรกของการปั๊มนมเนี่ยมันไม่ได้มาเยอะนะมันเป็นธรรมชาติค่อยๆนมค่อยๆมา แล้วก็พอผ่านไปกี่วัน <laughs> เราก็ถ่ายรูปอันนี้ส่งไปให้โค้ชของเราดูโค้ชก็จะบอกว่าเอ้ยโอเคแล้วอันนี้คือปกติเลยเพราะว่าบางทีอะค่ะฟ่อนเชื่อว่าแม่ๆบางคนเนี่ยน่าจะนอยว่าเฮ้ยทำไมฉันปั๊มได้น้อยฉันไม่เหมือนคนอื่นที่ปั๊มได้เป็นขวดๆเก็บได้เป็นถุงๆธรรมชาติของแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วแรกๆยิ่งท้องแรกนะคะน้ำนมจะไม่ได้มาเยอะแล้วลูกเราไม่ได้ต้องการเยอะในตอนแรกนะก็คืออย่าซีเรียสอย่าซีเรียสตอนแรกแต่ทำให้เป็นวินัยทำให้สม่ำเสมอ อันนี้เขาก็จะมีบอกแล้วที่ร้านนมแม่เขามีแบบน่ารักน่ารักด้วยนะเป็นเวอร์ชันน่ารักน่ารักแม่ฟ่อนก็จัดมาด้วยสิคะเนี่ยเขาก็จะมีแบบเวอร์ชันแบบเนี้ยบอกด้วยนะว่าน้ำหนักส่วนสูงกราฟให้บันทึกเป็น month บันทึกได้ถึงเท่าไหร่เนี่ย7 month 12 month ได้ถึง1ปีเป็นไดอารี่ได้มีติดรูป day 1 นี่ก็จะมีแนะนำว่าทำยังไงก็คล้ายๆกันแต่น่ารักกว่า <laughs> เวอร์ชันน่ารักเวอร์ชัน cute ข้างซ้ายหรือข้างขวาได้กี่ออนปั๊มข้างซ้ายหรือข้างขวาได้กี่ออนแล้วนี่ก็ฉี่อึแล้วก็รวมทั้งหมดเป็นวันต่อวันวันละหน้าก็น่ารักไปอีกแบบถ้าใครสาย cute นะคะที่ร้านนมแม่เขาก็มีแบบนี้ด้วยก็น่ารักจริงๆนี่อันนี้นี่ก็เป็นคลิป unbox เจ้า Ardo รุ่นใหม่รุ่นที่รอคอยมานานแล้วก็เดี๋ยวลองดูกันค่ะพอคลอดแล้วแล้วพอใช้จริงแล้วเป็นยังไงแตกต่างกับรุ่นเก่ายังไงบ้างสรุปสั้นๆง่ายๆรุ่นใหม่มีนาฬิกาจับเวลาแล้วรุ่นใหม่มีถ่านในตัวแล้วรุ่นใหม่เล็กกว่าเดิมแล้วก็รุ่นใหม่มี power pumping mode โหมดที่มีเครื่องเดียวเครื่องแรกในโลกค่ะ และนี่ก็คือเครื่องปั๊มนม Ardo Alyssa อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตอนนี้นะคะสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 22,000 บาทขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในแต่ละช่วงใครสนใจคุณแม่คนไหนสนใจก็ติดต่อร้านนมแม่ได้เลยลองบอกว่ามาจากคลิปแม่ฟ่อน อาจจะมีโปรโมชั่นเพิ่มได้ลองดูค่ะแล้วก็ ขอให้คุณแม่ทุกๆคนประสบความสำเร็จกับการให้นมแม่กับลูกนะคะไม่ยากเกินไปแล้วฟ่อนเชื่อว่ามันเป็นการเหนื่อยก่อนสบายทีหลังเพราะจากลูกสตรองที่กินนมแม่มาหลักปี2ปีเกือบ3ปี เขาป่วยน้อยมากแล้วเขาแข็งแรงมากจริงๆแล้วเขาก็มีสัมพันธภาพที่ดีกับเรามากๆเลยค่ะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะอยากให้แม่ฟ่อนทำคลิปยังไงรอดูกันต่อไปว่าใช้แล้วความรู้สึกจะเป็นยังไงพิมพ์คุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะโตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ